วันนี้เราจะไปบ้านขุนศึกบ้านของบอสแนนแฟมิลี่กัน โดยบอสเนี่ยจะชวนผมมาแล้วหลายต่อหลายครั้งผมก็ผัดผ่อนกันมาตลอดนะ แต่นั่นแหละวันนี้ได้เลิกงามยามดีที่จะไปแล้วจ้า ขับรถขึ้นทางด่วนมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆมาถึงบ้านของบอสแนนแล้วน้องขุนศึกออกมาต้อนรับด้วยตัวเองเลย บ้านบอสแนนบอกเลยว่าใหญ่มาก
บ้านบอสแนนใหญ่มาก มีสวนด้วยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมีฟิตเนสในบ้านด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
สุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวถ้าผมหล่อ
มาปุ๊บเด็กสองคนเปิดฉากเล่นกันปั๊บทั้งออเดย์และขุนศึกเล่นกันสนุกสนานใหญ่เลย
เด็กจอมทำลายล้างสองคน เหมือนทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง เออ เออ
ตอนนี้เรามาชวนน้องขุนศึกเล่นเกมเศรษฐีออเดย์เอามาจากบ้านเลยจ้าออเดย์นี่ชอบเล่นเกมเศรษฐีมากนะส่วนนี่เนี่ยนับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่น้องขุนศึกได้ลองเล่นเกมเศรษฐี
ถ้าน้องล้มละลายน้องอยากซื้อบ้านเพิ่มเติมใช่ไหมน้องก็อ่านบ้านนี้ซื้อบ้านหลังละเท่าไหร่โรงแรมเท่าไหร่ เดี๋ยวหัว นี่แหละ
เข้าใจไหมขุนศึก
พี่ก็ต้องจ่าย สองพันห้าร้อย ซึ่งเป็น
ทำไมมันยาวจังเนี่ย
โอเคเอาโฉนดไป
รู้สึกยังงงอยู่ว่าอะไรครั้งแรก
เล่นซ่อนแอบกันต่อดีกว่า
พี่ว่าเป็นก่อนเลย
ว่าเอาเอามาถ่ายวุฒิ
ถ่ายอะไร
ถ่ายที่มันเล่นอย่างเงี้ยวันเกิดเลย
ขุนศึกแอบไหน
ถ่ายคือให้มันมี
เออวิ่งหนีวิ่งหนีขุนศึกต้องมีที่ประจำแน่ในบ้านตัวเอง ดูทรงแล้ว เอาหายไปไหนแล้วปะ
นั่นไงนั่นไงเจอเขาแล้ว
แปด
ตอนนี้เขากำลังเล่นซ่อนแอบ
เก้าสิบหาแล้วนะ
หาเลย หาครับ
เฮ้ย
เนียนครับบอกเลยวันนี้เนียนทุกคนครับ
เฮ้ยไม่เห็นเลยวะ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มี เอาแล้ว วุฒิจะหาเจอไหมครับ
ห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ยไปไหนวะเอ้าอยู่นี่
อ้าวโอ้อยู่ใน
โอ้ที่ใหม่เลยเนี่ย
อยู่ในซอยเนี่ย
อย่างเนียนอ่ะ
อ้าวแล้วพี่โอเดย์อ่ะ
อ้าว
อ้าวเอาเดี๋ยวยังหาไม่เจอเหรอ
รู้แล้ว
ยัง
ห้องนี้
ไม่ใช่หนูรู้แล้ว
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
อยู่ในบ้านเรา
อยู่ในประมาณ
รู้ตรงไหนอ่ะเขาเรียกเดาเปล่า
ชี้เป้าเหรอขุนศึกอ้าวขุนศึกชี้เป้า
นี่เหรอ
หมดเวลา
หมดเวลา
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ
โคตรเนียนอ่ะ
เอาเด
เดี๋ยวเมื่อกี้ก้มลงไป
เอาเดเขาไปแอบตรงนั้นได้ไงวะ อะไรอยากเล่นด้วยนะโอ้มันกินอะไรอ่ะมันกินแมลงอะไรอ่ะอ้าว
ไหนลูก
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
มาเร็วเรามาเล่นกัน
กินแมงวันไปแล้ว
อ้าว
โอ้
Oh my god
เฮ้ยปลดถอยหลังได้หรอเนี่ย
ได้
ไม่ไม่ปลดถอยหลังได้
ก็มันได้หมดแหละ
สวัสดีครับวันนี้พี่โปรดก็มาบ้านบ้านผมนะครับเดี๋ยวคราวหลังผมจะไปบ้านพี่โปรดบ้าง <laughs> ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็แสดงว่าพี่โปรดไม่ขี้เกียจนะครับ แล้วเขาก็ตัดคลิปนี้ลง <laughs> ใช่ไหมพี่โปรด
ปกติไปไหนไปข้างนอกก็ถ่ายบ่อยนะ
เขาถ่ายบ่อยทุกคน แต่ถ้าทุกคนแบบว่าอยากดูบ่อยๆอ่ะ ก็ต้องแบบช่วยกันแชร์ไง ช่วยกันดูนะพี่
แล้วบอกก่อนนะคลิปคลิปนี้ลง
มันจะได้มีกำลังใจ อันนี้เราจะได้ดูกันในช่องวันโปรดนะ แล้วก็วันพีซตอนนี้พี่พี่โปรดเข้าไปคุยกับอาจารย์ละ แล้วเขาบอกว่าเออลูฟี่ตายนะครับ ตอนสุดท้าย
ตายไปแล้วรอบหนึ่งคืนชีพมาแล้ว
<laughs> ตายแล้วรอบหนึ่งคืนชีพนะครับ
ได้เวลากินข้าวแล้วจ้า อาหารที่บอสแนนบอกว่าแม่ครัวทำเด็ดมากนะครับ
อืมคืออะไรอ่ะ
อร่อยอร่อยจริงนั่นแหละนะมาอีกแล้วพี่โปรดมาอีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้วจัดเต็มโอ้โห
ผัดซีอิ๊ว
เหมือนยกร้านอาหารมาไว้ที่โต๊ะกับข้าวเลยจ้า
ได้อิ๋ว ของใครอ่ะ
ก็เต็มอ่ะ
ลูกรัก
โอ้ยขุนศึกกินโค้กแก้วที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เป็นอาหารที่โคตรอร่อย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เห็นปะเห็นปะ
อยู่เป็น
อ่า
เห็นปะ
เอาอีกแล้วอยู่เป็นนะเราอ่ะ
เอาดี
โคตรอร่อยเลยอะเด
เสาร์อาทิตย์แม่งขับรถมาอย่างเดียวแล้วกูว่า
อืม
ฮัลโหล
แล้วทำไมขุนศึกกินโค้กเยอะจังอ่ะกินแก้วที่เท่าไหร่แล้วครับแก้วแรกเห
เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเลย
ไม่ค่ะจะ
รอ
เขากินจิบจิบ
กินนะ
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อ๋อเจ็บใช่ไหมโอเค
ตายแล้ว
จริงเหรอเดชิมหน่อย
ต้องพูดจริงๆว่าอร่อย
ตกใจนึกว่ากินไปหลายแก้ว
พ่อพ่อจะจิบด้วยเบ้าแก้วมีนะพ่อ
<laughs> อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ใช่แก้วโค้กแล้วดูทรง
พ่อพ่อ
ในระหว่างที่กินข้าวอยู่เนี่ยพ่อบอสก็คุยถึงเรื่องอนาคตน้องขุนศึกนะครับอยากจะผลักดันให้น้องขุนศึกเนี่ยเป็นนักฟุตบอลเก่งๆเป็นนักฟุตบอลที่ได้ไปโลดแล่นที่ต่างประเทศนะโอ้พ่อบอสนี่ทุ่มเทกับการกีฬาให้กับน้องขุนศึกมากนะพูดคุยได้อย่างออกรสชาติกันแบบสุดๆนะก็ขอเอาใจช่วยน้องขุนศึกแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากเป็นนักฟุตบอลจริงๆและอยากเดินเส้นทางสายนี้จริงๆเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จตามที่น้องขุนศึกและพ่อบอสตั้งใจตั้งเป้าหมายเอาไว้นะส่วนตอนนี้น้องออเดย์กับขุนศึกเล่นกันตั้งฐานทัพป้องกันเจ้าชีโร่นะเออเล่นกันมันมากนะสองคนนี้นะ
โดนหมาโจมตีแล้ว
เขาลงไปอะมันตามมาแน่
เกิดอะไรขึ้นมาใน
อ๋อนี่คือห้องขุนศึกนะครับไหนขุนศึกพาทัวร์หน่อยไหนตรงไหนคืออะไร
ตรงนี้คือห้องน้ำอ่ะ
ตรงนี้คือห้องน้ำครับ
เดี๋ยวแอบโอ้
แอบทำไมอ่ะโอ้ยสกปรกขึ้นมา
แอบพี่อดี
แอบพี่ออเดพี่ออเดอาบน้ำอยู่
อันนี้คือ เครื่องที่นอน
เครื่องที่นอนโอ้โหนี่เล่นมวยปั้มได้เลยใช่ไหม ที่บอกใช่ไหมโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พอบอกเล่นมวยปั้มระคึกใหญ่
อันนี้คือที่ดูดฝุ่น
หรือเป็นระบบสัมผัสด้วยใครคะแนนนำ
ใครเราได้หนึ่งแล้ว
เหรอ ทำไมขุนศึกโหดจังเลยได้คะแนนนำด้วยเหรอ
ได้หนึ่งแล้ว
โอ
นี่แน่ เสียกเลย เสียกคำ
โอ้โหสเปียร์
ก็ปั๊มด้วย ไม่ต้องผมก็ปั๊มเบฟเบฟ
สเปียร์
ตกกัน
ทำจริงจัง
เอ้ย
หลายสี
เอ้ย
ทำสีเลยครับสีชมพูอันนั้นเป็นสูตรที่เราลอง
เอ้ย ตอนนี้เรากำลังเสริมสร้างมิตรภาพของครอบครัวนะครับ ด้วยการที่บอสพาดูลัดดาแลนด์ นี่หนังแห่งมิตรภาพนะหนังแห่งครอบครัวนะ
ใช่ ใช่
หนังผีนะ
เราจะรักกัน
สาร สารสัมพันธ์อย่างดีเลยอะ
ใช่
แล้วในหนังพ่อมันฆ่าลูกอะ
เอาตายละฉากน่ากลัวแล้วเฮ้ย
อย่ายิ้ม
อย่ายิง
อย่ายิบ อย่ายิบ
อย่า
อย่ามามา
เฮ้ยเฮ้ย อะไรรู้สึกกลัวไหมกลัวไหม
เจอ
ไอ้คุณศึกมุดแล้วมุดแล้ว
ว้าย
หนังเรื่องที่สองของค่ำคืนนี้
ชัตเตอร์ครับ
ชัตเตอร์ครับนี่คือการสานสัมพันธ์ของสองครอบครัวนะครับหนังผีเด็กขุนศึกดูตาแป๋วเลยจ้า
ขอโทษนะฮะหรือ
ชอบชอบหนังผี
เดย์ก็ดู
ออเดย์ก็ดูครับ
เดย์เนี่ยชอบไหม
ส่วนแนนติดนิยายครับ
จะมีอยู่คนหนึ่งที่อยู่นอก multiverse
แล้วส่วน
ดูซีรีส์เกาหลีอยู่
แนน เขาแซวมึงเนี่ยอยู่นอก multiverse
อยู่นอก multiverse
และส่วนคุณบอลนะ
อะไร
แนนแนนดูซีรีส์เกาหลีอยู่อะอยู่นอก multiverse
นอนร้อง เขาดูหนังผีตัวเองนอนร้องไห้งงเลย
จะคุยอะไรกับท่านผู้ชม
อะไรของ
หนูงงอยู่
งงอยู่
หนูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี
ยังไม่รู้จะ
อ๋อฝากติดตามด้วยครับช่องอะไรก็บอกไปแค่นั้นแหละ
ฝากติดตามด้วยครับวันในแฟมิลี่
ช่อง
ได้เวลาเข้านอนแล้วจ้าหลังจากที่ดูหนังเสร็จคือ เรามานอนบ้านคนอื่นแล้วเราดูหนังผีไปสองเรื่องบรรยากาศมันน่านอนไหมเนี่ยไม่เนี่ย อะไรวะเนี่ย บอสแม่งรับน้อง พาดูหนังผีสองเรื่องก่อนนอนแล้วนี่เรานอนประมาณตีหนึ่งนิดๆแล้วนี่ตีหนึ่งนะ โอ้โหสุดยอดเลยวะเจ้าบ้านต้อนรับเป็นอย่างดี พาดูหนังผีก่อนนอนเฉยโอเคได้เวลานอนละง่วงเจอกันพรุ่งนี้ ขุนศึกแต่งตัวเตรียมไปซ้อมบอลแล้วโอ้โหแต่ไปสายนะครับวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ดิไปสายทุกวันเฮ้ย กลับบ้านแล้วจ้าเรื่องหาคือเมื่อเช้าตอนไปอาบน้ำเปิดประตูห้องน้ำไม่ออกแปรงฟันเสร็จแล้วเราก็นึกว่าผีแม่งหลอกอ๋อที่ไหนได้บอสบอกประตูห้องน้ำมีปัญหาอยู่แล้วบางทีมันเปิดไม่ออกกันด้วยไหมนี่ <laughs> แม่บ้านก็เคยติดอยู่ข้างใน
ต้องดันต้องดันเข้าไป
บอสบอก <laughs> แม่บ้านก็เคยร้องตะโกนออกมา ตอนแรกตกใจบอกตกใจจริงเว้ยเชี่ยผีปะวะกูอยู่ในภวังค์แล้วเปล่าวะผีแม่งมาเข้าฝันอะไรกูวะฮะ เพิ่งดูหนังผีไปสองเรื่องด้วยเดือดเดือดด้วยสองเรื่องชัตเตอร์ลัดดาแลนด์